ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรง รัฐนะครับตรงถนน อันนี้ชื่อถนนอะไรไม่รู้นะครับอยู่ข้างๆกับ เทศบาลใช่ไหมเทศบาลถนน ตรงเทศบาลนะครับที่ตัดออกจากวงเวียน ศาลหลักเมืองเลี้ยวมาทาง ไฮเทคเก่านะครับ ตรงนี้ที่จะมายังถนน ทางรถไฟครับไปถนนตัดมาที่ถนนลื่นรมนะครับ โซนนี้เห็นน้องๆว่า จะมีถ้าใครมาซื้อสินค้านะครับแถวนี้ ปัญหาที่เจอกันเยอะๆก็คือ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาช่วยกวดขันจราจร นะก็จะโดน ล๊อคล้อกันเยอะมากนะครับเท่าที่พอทราบนะครับ น้องที่ทำงานก็โดนมาสองครั้งอยู่แถวนี้ เพราะมาจอดซื้อของอาจจะจอดอยู่ในตำแหน่งที่ ผิด หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะจอดล้ำๆขอบทาง อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเหลื่อมๆไปทางขาวแดงขาวเหลืองอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ วันนี้ผมก็มีโอกาสแวะมาหาซื้อของแถวนี้นะครับก็ขอวนดูสักรอบก่อนนะครับ อ่าอันนี้โซนนี้ก็คือโซน แถวๆร้านกิจชัยแอร์นะครับสี่แยก สี่แยกประปานะครับ วันนี้วันศุกร์ ก็ดูปกตินะครับไม่ค่อย ยังไม่เห็นคันไหนโดนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลยไปข้างหน้านะครับเป็นหน้าประปา โอเค อ่านี่ไงครับมีจริงๆคันนี้ก็โดนไปแล้วครับนี่นี่อ่ะสองคันเลยครับโดนไปแล้วสองคัน แต่คันในไม่รู้โดนอะไรนะครับแต่คันนอกน่ะ ถ้าดูจาก จากเมื่อกี้สามารถมองได้ว่าน่าจะจอดกีดขวางจราจรจะใช้คำนี้ได้เนาะ แต่คันในไม่รู้โดนอะไรนะครับเพราะคันอื่นๆก็เห็นจอดปกติ ก็ ศึกษาข้อมูลดูนะครับว่าทำไมมัน จอดแล้วโดนล๊อคล้อนะครับโดนนี้โดนกันเยอะ โซนนี้ครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กวดขันวินัยจราจรนะครับ ก็คือกวดขันอย่างเดียวนะครับไม่ได้มาแนะนำตักเตือน ห้ามปรามนะครับเจอปุ๊บล็อกปั๊บนะครับ ประมาณนั้นเท่าที่รู้มานะครับ <coughs> แล้วก็วนมาฝั่งนี้ดูเดี๋ยวผมจะ กลับไปหาที่จอดแล้วครับไม่รู้ผมจะมีที่จอดหรือเปล่านะครับอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เป็น ถนนหน้าเมืองนะครับ หน้าเมืองหรือกลางเมืองครับอ๋ออันนี้กลางเมืองกลางเมือง อันนี้จะออกไปทางเคหะกลางเมืองนะครับหน้า ฝั่ง แฟรี่พลาซ่า นี่อันนี้ก็จะโค้งไปแต่มันต้อง แบ่งกันนะครับ โอเคให้ทางตรงเข้าไปก่อน นะครับ เราทางน้อยก็ค่อยๆโอเคว่างแล้วไปได้ เดี๋ยวจะลองไปหาที่จอดดูนะครับแถวๆตรงที่จะไปซื้อของนะครับแต่เมื่อกี้เห็นไปแล้วสองคันนะครับ โดนไปแล้วสองคัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นประจำนะครับเป็นที่ที่เขากวดขันวินัยจราจรเนื่องจากน่าจะมีรถจอดผิด วินัยเยอะ แต่อันนี้ไปศึกษาเอานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจอดยังไงวันที่วันคู่มีไหม ชิดฟุตบาทแค่ไหนนะครับ ถึงจะไอ พอดีกับ กับที่เขา เอ่อกับ วินัยของเขาครับจราจรของเขา ไปด้วยกัน แต่ซอยนี้ ก็ มันเป็น ตรงที่จอดรถน้อยเนาะแต่ร้านร้าน ร้านให้บริการของพ่อค้านี่เอ้ยร้านให้บริการเยอะ แต่ที่จอดมันน้อยมันอาจจะต้อง แออัดบ้างนะครับ โอเคตรงนี้ นี่โซนนี้ก็จะจอดซ้อนคันประมาณนี้เยอะ นะครับเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าที่จอดน้อยอะแต่ร้านเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาที่จอดดู อันนี้ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยดูว่าแถวนี้มีไหมอ๋อนี่มีหนึ่งที่นะครับอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จอดได้หรือเปล่าลองจอดดูนะครับเดี๋ยวกลับมาดูว่าจะมี มาล็อกลงล๊อคล้อกันไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดแล้วกัน โอเคนะครับ ป้ายมันจะออก สีขาวดำหรือขาวเหลืองไม่รู้นะครับ แต่โซนนี้มันก็เป็นฟุตบาทมีคันอื่นจอดอยู่ ขออนุญาตถอยมาชิดนิดนึงเผื่อคันข้างหน้าจอดได้อีกคันหนึ่ง อาจจะเป็นซาลงซาเล้งนะครับ ครับเดี๋ยวหาซื้อของก่อนครับ